Okay, let's go.
วันนี้เรามาเที่ยวชมสวนนะครับ พาเจ้าของสวนตัวจริงครับ เด็กหญิงสุนิสา คือเจ้าของสวนตัวจริงของทางร้านนะครับ
บุ๊กหันหน้ามาหน่อยลูก
ร้านชื่อร้านสุนิสาการเกษตรนี่ครับตัวจริงเสียงจริง ชื่อเขาเลยครับ ดูนะครับ การใส่ยิปซัมนะครับ ใส่ทั่วทั่วโคนนะครับ หว่านทั่วๆเลย โดนต้นได้นะครับ โดนใบได้ไม่มีข้อเสียใด ๆนะครับ ชมดอกกันนะครับ อันนี้รุ่นใหม่เริ่มจะบานแล้วนะครับ รุ่นเก่าก็พอมีบ้างดอกสองดอก ตรงนี้การให้น้ำ
ช่อนี้มันยังเพิ่งจะบาน
ผมก็ลดลงมาเหลือ 20 นาที
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
วันเว้นวันนะครับ 20 นาทีวันเว้นวัน นี่ให้เจ้าของสวนถ่ายรูปคู่กับดอกทุเรียนนะครับ